ใหญ่มาก เห็นไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนไปค่ะ ไปชม ตลาดฟาร์มกันนะคะ จะมีทุกปีค่ะนี่ค่ะคนเยอะเลยวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ พามาชมกันค่ะกับน้องซาซ่าค่ะ ไปค่ะไปชมกันเลย นี่ค่ะ ทุกคนมาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ เป็นตลาดฟาร์มนะคะ จะมีทุกปีค่ะ ก่อนหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ บ้านเฮาก็สิว่าสินค้าโอท็อปนะคะ เขาจะมาจัดขายจัดวางขายให้ชมกันแบบนี้ค่ะ เบิ่งโดยรวมนี้นะคะ นี่ค่ะ คนเยอะมากขนาดถ้าในตอนบ่ายแห่งสิหลายกว่านี้ค่ะ ทุกคน เบิ่งค่ะทุกคนค่ะ เอาให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้คือฟักทองนะคะ เบิ่งค่ะ ลูกใหญ่มาก เบิ่งค่ะ คนหลายค่ะ อันนี้พัดซื้อไปลูกหนึงนะคะนี่พัดซื้อไปลูกหนึงนี่ค่ะ อันนี้ก็ฟักทองนะคะ คนละพันค่ะ นะ เบิ่งค่ะ หลายสายพันธุ์มาก อันนี้เอาไว้สำหรับประดับนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก อันนี้ก็ประดับจาก ฟักทองหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินนะคะ ของกินทั้งนั้นเลยค่ะ ตลาดหมองที่พัดเคยมาย่างล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เขาจัดนะคะ ทุกคนเบิ่งกระทะใหญ่ค่ะ กระทะย่างเนื้อนะคะเห็นไหมคะ
Mit oder ohne uns?
โอ้น่ะ <laughs> อ๋อนะคันมิดจ้ามิดโอเค
Ohne?
Brot. Dankeschön. นะคะทุกคนย่างน่ากินมาก นี่ค่ะ คนย่างนะคะอนุญาตขออนุญาตแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นม้าแคระนะคะทุกคนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นั่นตัวหนึ่ง น่ารักมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะน่ารัก ไปค่ะ กลับบ้านกันขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์กับน้องชาสารด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย